สวัสดีครับสวัสดีช่วงบ่ายอีกหนึ่งรอบครับผม เซตฮิตเซตพิมพ์นิยมอีกแล้วนะฮะ เซตยีราฟแคระตัวเตี้ยแบบล้อไม่ล้นนะ แฟนไม่ว่าจ่าไม่จับครับผม เซตนี้ส่งต่างจังหวัด ส่งต่างจังหวัดครับ คุณลูกค้า ถูกอกถูกใจนะครับ คุยกันแล้วลงตัวครับผมจัดส่งให้นะครับ เซตนี้ เป็นเซตเดียวกับชุดเมื่อเช้านี้เลยนะครับแบบล้อไม่ล้น8นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30เบิ้ลไม่ช่วยบังยก นะครับออฟเซ็ต30ล้อ8นิ้วครึ่งนะครับนะส่ง ที่ไหนส่ง อุตรดิตถ์นะอุตรดิตถ์ครับผม นี่ฮะ แบบนี้เลยงานสีเข้มๆแบบนี้นะฮะล้อ8นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30นะฮะยาง255/50/18นะครับ จัดส่งอีกแล้วนะครับผมอันนี้อำนวยความสะดวกให้คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ เดี๋ยวติดเคอร์ฟิวเดี๋ยวติดพรกนะครับก็ รออยู่บ้านได้เลยนะฮะรอรับความหล่อที่บ้านได้เลยนะครับเนี่ยดูใกล้ๆนะครับสีเข้มๆแบบนี้นะฮะงานสติ๊กเกอร์ นะครับสีเข้มแบบนี้ ตัวหนังสือตัวอักษรบัมนูนๆคมๆแบบนี้นะครับ ยางเบอร์255/50/18นะครับ ยางปี 2020 นะฮะตัวนี้เทรดแวร์400นะครับ รับประกันเรื่องความคงทนนะฮะ หายห่วงแน่นอนนะครับ เนี่ยยางกำลังหนาๆพอดีพอดีนะครับ เซตนี้น่าจะไปใส่ D-Max นะครับนะคุณลูกค้าบอกขอล้อไม่ล้นครับผมและช่วงนี้ ประจวบเหมาะเลยนะฮะช่วงนี้เป็น ชุดโปรโควิดสู้โควิดนะครับ ลดราคากันไปนะฮะ 4,000 5,000 เลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะฮะนี่อุปกรณ์ของแถมนะครับจัดส่งไปพร้อมกันเลย นะครับแน่ น็อตล้อปลอกกันสั่นฝาครอบเบรกนะครับอ่ะถ่วงล้อไปเรียบร้อยนี่ครับแน่พร้อมใส่เลยนะครับตะกัวแปะไปเรียบร้อยนะฮะ ถ่วงล้อไปเรียบร้อยเลยลมยางผมเติมไป40 ปอนด์นะครับ40 ปอนด์นะฮะหน้าหลังเลยนะครับพี่ๆนะท่านไหนใช้กระบะอยู่ใช้ปิกอัพอยู่นะครับแนะนำลมยางนะครับประมาณ40 ปอนด์นะครับกำลังดีนะครับ มันจะช่วย รักษา สภาพยางแก้มยางนะครับหรือว่าเวลาเจอหลุมเจอบอนะฮะ ยางหนาๆแบบนี้นะครับลมยางแข็งๆแบบนี้สบายหายห่วงล้อไม่ดุ้งล้อไม่แตกแน่นอนนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ถ้าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับไปไหนก็พยายามดูแลเรื่อง ลมยางนะครับให้ยางมันแข็งไว้อยู่เสมอนะครับผมยิ่งรถจอดอยู่นิ่งๆเฉยๆนี่ยางมันอ่อนง่ายนะครับยางมันอ่อนง่ายลมมันอ่อนลมมันซึมได้ง่ายนะครับยางมันไม่ถูกนวดไม่ถูกใช้งานนะครับมันก็จะซึมออก รูเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะครับผม สวัสดีพี่นะทั้ง117 118ท่านนะครับ117 118ท่านนะครับ6รู114พี่สนธยาฟาร์ม6รู114ราคาเมื่อก่อนเนี่ย 20,000 นะฮะ 25,000 นะฮะ 25,000 เทิร์นนะครับตอนนี้อ่ะลดไปนะเหลือ 19,000 นะครับ 19,500 ประมาณนี้นะครับพร้อมอุปกรณ์ของแถมนะครับสำหรับ NP 300นะครับนาวาร่าราคาจะแรงกว่าเพื่อนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นล้อเฉพาะนะครับใส่รุ่นอื่นไม่ค่อยได้นะครับนะฮะผลิตออกมาจำกัดนะครับผลิตออกมาไม่เยอะนะฮะทำให้วัตถุดิบค่อนข้างจะแพงนะครับ นะฮะอ่ะชุดนี้โฟกัสชุดนี้นะฮะเป็นล้อเซตของยีราฟแคระตัวเตี้ยยาง 2550 ขอบ 18 นะครับผม นะฮะ หนาๆแบบนี้เลยนะครับแน่ยางหนาๆแบบนี้ยางสเต็ปนี้เป็นยางสเต็ปตรงรุ่นของ ยีราฟแคระนะครับที่นิยมกันก็จะเป็นเบอร์ 255/50/18 นะครับตรงรุ่นเลย นี่ครับ นะ D-Max All New นะครับ D-Max เก่านะครับ นะฮะ หรือว่าพวกX Series Go Series ต่างๆนะครับถ้าเป็นรถตัวเตี้ยนะครับแนะนำเบอร์นี้ลงตัวที่สุด เหลือก็แค่มาจัดทรงกันเพิ่มนะครับนะแบบนี้นะงานสีเข้มๆแบบนี้นี่ผิวงานแบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะการยิงทราย ความ ละเอียดต่างๆนะครับ ท่อมีครับ พี่แบงค์ถามมีท่อครับท่อมีครับ พี่สุพนมท่ออยู่ด้านหลังนะครับท่อออกท้ายได้สีอยู่ 4,500 ครับถ้าออกที่เดิมธรรมดาตำแหน่งเดิมตามสเต็ป standard โรงงานอยู่ 3,500 นะครับหน้าเพลาอยู่ 2,500 นะครับพร้อมใส่พร้อมติดตั้งเลย นะครับผม นะฮะอ่ะล้อแม็กพร้อมยางชุดนี้จัดส่งนะครับพี่ๆนะที่อยู่ต่างจังหวัดที่เดินทางลำบากจัดส่งท่อก็ส่งได้นะครับท่อถ้าสนใจก็ส่งได้นี่ฮะ ท่ออยู่ด้านหลังฮะ งานของพี่บอยซียูตัวนี้เป็น งานไดสีไทเทเนียมนะครับผม นะฮะ นี่ฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ชุดนี้ ประกอบแบบปรุงสำเร็จรูปเลยนะครับแค่ไปถึงบ้านนะครับ เอาแม่แรงขึ้น ใต้ท้องรถนะของพี่นะนะครับแล้วก็ใส่ล้อซิ่ง จับจาบชุดนี้ใส่ไปทดแทนรอเลยครับเพราะว่าถ่วงล้อให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ พี่กฤษดาเท่าไหร่ครับล้อชุดนี้ ล้อชุดนี้อยู่ 18,000 บาทนะครับ 18,000 บาทนะครับแน่ สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ พี่เหลียวคิงนะครับ 18,000 บาทออฟลึกออฟลึก ตัวนี้จะเป็นออฟ30ครับพี่ ออฟ30ครับ นายหัวครกยางขอบ20ไม่มีครับพี่ยางขอบ20ไม่มีครับผมมีแต่ขอบ18นะครับผม นะครับแน่แบบนี้เลย นี่ฮะรอแบบนี้ นะครับก็งาน8นิ้วครึ่งนะครับออกมาตอบสนองพี่ๆนะครับที่อยากจะหลบจ่านะฮะอยากจะเดินทางสบายๆนะครับ ไม่ต้องถูกเรียกตรวจนะครับหรือว่ามองแว็บเดียวลุงจ่าให้ผ่านเลยนะครับก็ จัดชุดนี้เลยครับเนี่ย8นิ้วครึ่งนะครับเนี่ยดูหน้ายาง ประมาณนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้มันจะดูไม่ออกครับต้องดูตอนที่ผมไลฟ์สดตอนใส่รถนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับ พ่อค้าเท่าไหร่ อ๋อ พ่อค้าไม่แบ่งขายครับพี่สุพนมขอบคุณมากครับ แม็กนาวาร่ามีครับ แม็กนาวาร่ามีเนี่ย นี่ครับแม็กนาวาร่าเนี่ย6รู114นะครับตัวนี้6รู114นะครับตัวนี้6รู139เป็นของ D-Max เป็นของ Vigo นะครับนี่6รู104 114ตรงรุ่นนาวาร่านะครับ8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวชุดนี้ไลฟ์สดเสร็จปุ๊บแพ็คเดี๋ยวผมแพ็คให้เรียบร้อยนะฮะแน่นหนาแบบนี้ไม่ต้องกลัวรอยขีดข่วนไม่ต้องกลัวเสียหายนะครับแล้วก็จะส่งถึงหน้าบ้านถึงมืออย่างแน่นอนนะครับไวนะครับการส่งสมัยนี้ไว นะครับถ้าอยู่ในอำเภอเมืองเนี่ยประมาณ1วันนะครับถ้าอยู่ต่างอำเภอนะครับอำเภอที่เป็นต่างอำเภอนะครับก็ประมาณ2วันนะครับ นี่ฮะรอแบบนี้เลย นะฮะเฉพาะแม็กชุดเท่าไหร่พี่วรวิทย์แม็กชุดนี้อยู่ 11,500 บาทนะครับผมนะฮะงานหลบจ่านะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเป็น8นิ้วครึ่งเนี่ยถ้าเป็น ลักษณะหน้าตาแบบนี้ออฟแบบนี้ก็จะมีแต่งานสติ๊กเกอร์นะครับ นะฮะถ้าจะเป็นหลบจ่าแบบหยอดแดงมันจะเป็น ก้านแบนนะฮะออฟรถตู้นะครับผมออฟรถตู้ออฟประมาณ38นะครับ นี่ฮะ รอฮะ ขอบ17 4รูร้อยพี่สุดท้ายผมทำแต่กระบะครับพี่ นะครับมีแต่กระบะนะครับ เนี่ยแบบนี้ ออกที่เดิมพักกลางราคาเท่าไหร่ครับพี่แบงค์ลายอยู่ 5,500 ครับผม นะครับ 5,500 ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับผมพักกลางก็มีครับนะ ฮะขอบคุณนะครับที่สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับผม ผมตอบได้เลยนะฮะตอบตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากเดี๋ยวเสร็จชุดนี้จัดส่งกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงเดี๋ยว มีคลิปใหม่ๆจำๆให้ชมเสมอๆนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยจัดส่ง นะฮะของแถมอุปกรณ์จัดไปพร้อมกันเลยนะครับ นะฮะค่าส่งพี่ประวิทย์ค่าส่งเก็บปลายทางครับพี่นะฮะค่าส่งเก็บปลายทางนะครับ ตามเส้นตามระยะทางจริงเลยครับผมนะฮะ แม็กนาวาร่ายกชุดเท่าไหร่ครับประมาณ 19,000 ครับ 19,500 นะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลอง4ครับพี่กลูคนเดียวก็เฟี้ยวแล้วนะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลอง4นะครับปทุมธานีนะฮะมาสะดวกมาได้สะดวกครับมาทั้งเส้นลำลูกกาก็ได้หรือเส้นธัญญะก็ได้นะครับผม นะฮะ ใส่หน้าร้านก็มีนะครับของผมมี หลักๆจะเป็น แม็กล้อท่อโหลดนะครับ ยางล้อท่อโหลดนะครับ มีทั้งยางลายซิ่งแบบนี้นะครับผม นะฮะแบบนี้เลย นะครับมีจัดทรงด้วยท่อก็มีนะครับผมอุปกรณ์อะไรแต่งอื่นๆมีครับนะ ขอบคุณมากวันนี้คนดูหนาแน่นกันนะฮะเหนียวแน่นกันทีเดียวนะครับ ก็นะอยู่บ้านกันรักษาสุขภาพนะครับรับชมทางนี้นะครับรับชมผ่านไลฟ์สดทางนี้นะครับขอบคุณพี่อภิรมย์ครับ FC นครศรีสายใต้ผมก็ส่งบ่อยนะครับสายใต้ก็ส่งบ่อยเหมือนกันนะครับ พี่ๆเอาแบบนี้นะครับพี่ๆนะท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับนี่ ทุกวันนี้ การบริการขนส่งสะดวกสบายมากนะครับส่งได้เลยนะครับจะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องค้นหา GPS ไม่ต้อง เสียค่าน้ำมันเปลืองค่าน้ำมันนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ สีบลูสีบลูยังไม่มีครับพี่อาร์ตครับสีบลูรอของก่อนนะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมรบกวนเวลาอันมีค่าของพี่ๆนะเท่านี้นะครับไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ